คริมินอลอาชญากรพิกพ็อกเก็ตเงกระเป๋าเซนเชอร์วิ่นล็อบเบอร์โจดทริฟขโมยชับบูเตอร์ขโมันละลับเบอร์อรกรลตตร,ยลร์ย่ำเบาอาซน,นิสผู้ก่ออาซนิสผู้ก่อเพอินทินเนอร์ลักพาตัวพลาเชอร์ลาสัตว์สตาร์เกอร์รอลักลอบขนของสแกมเมอร์ล่าต้นตอ สำเร็จอาชีพทำสำเร็จ complete, ทำสำเร็จ make it, ทำสำเร็จ fulfill, ทำสำเร็จ criticize, วิจาร c r i t i c i s m การวิจาร critical, สำคัญ <po> critic, นักวิจาร critique, วิจาร c r i m i n a l อาชญากร rebel, กระบา rebellious, ท้าทาย accommodation, ที่พัก cost, สัดส่วน ซีนเงียบสมุกซีนเงียบสมุก c o m p l i c ซับซ้อ